Girl, it's been a while since I told you.
เหมือนข้าวที่มีพวกน็อตพวกหญ้าพวกนี้อะไรพวกนี้นะครับหินนี้เราจะไปคัดแยกตัวด้านบนนะครับผมตัวนี้จะมาเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมมีตัวคัดแยกด้านบนนะครับ นี่ครับผมเทลงไปเลยครับ เศษหินเศษหัวน็อตเศษหญ้าอะไรพวกนี้นะครับมันจะคัดแยกก่อนนะครับ เราจะเริ่มทำการสีนะครับเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับผมเปิดสวิตช์ตัวนี้ แล้วก็จะปล่อยตัวนี้นะครับเป็นตัวปล่อยข้าวคัดแยก แล้วก็ทีนี้ก็ปล่อยตัวนะครับ เราจะทำการสีนะครับ นี่ปล่อยตัวสีข้าวแล้วครับ นะครับแล้วตัวนี้สีมาได้เป็นลำเลยนะครับ ตัวนี้ออกมาเป็นลำ อันนี้ออกมาเป็นลำเลยนะครับ ข้าวก็จะแยกเป็น3ส่วนนะครับข้าวเม็ดเต็ม ข้าวเม็ดเต็มข้าวหักแล้วก็ปลายข้าวครับผม นี่เป็นปลายข้าวนะครับ ตัวนี้ออกมาได้เป็นลำนะครับลำตัวนี้เราไปเลี้ยงสัตว์เราได้เลยครับนี่ครับผม ออกมาเป็นลำอย่างนี้เลยครับ ถือว่าละเอียดเลยครับเลี้ยงสัตว์ได้ ครับผม